คะบอกว่า สามสิบสอง สัปดาห์แล้วเด็กไม่กลับหัว กว่าจะถึงกำหนดคลอดจะยังมีโอกาสกลับหัวหรือเปล่านะคะ ก็ในเรื่องของการกลับหัวก็คือหมายถึงหัวเด็กลงไปอยู่ข้างล่างนะคะ อันนี้เราเข้าใจตรงกันเนาะ ก็คือในส่วนเรื่องของท่าของเด็กนะคะ ท่าของทารกในครรภ์เนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนได้เรื่อยๆ ตราบเท่าที่อายุครรภ์ยังไม่เกิน สามสิบหก สัปดาห์นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะในตอนนี้ที่คุณแม่อายุครรภ์ สามสิบสอง สัปดาห์แล้วปรากฏว่าเด็กยังไม่กลับหัว ก็ให้ใจเย็นๆไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงไปฝากครรภ์ในครั้งถัดไป ก็จะได้รับการตรวจในเรื่องของท่าของเด็กอยู่แล้วนะคะ แล้วก็รอลุ้น สิ่งที่เราทำได้คือการลุ้นนะคะ เราไม่สามารถที่จะไปหมุนเด็กได้นะคะ แต่สิ่งที่เราอาจจะทำได้คืออาจจะคุยกับลูกก็ได้นะคะ ว่าลูกช่วยดิ้นเอาหัวลงไปข้างล่างหน่อยนะ แต่ลูกจะเชื่อเราไหมอันนี้หมอบอกไม่ได้นะคะ แต่ก็เป็นวิธีเดียวที่จะทำได้ค่ะ ก็คือได้แต่ภาวนาและหวังให้น้องดิ้นแล้วกลับหัว แต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ก็ตามอายุครรภ์ประมาณสัก สามสิบห้าถึงสามสิบหก สัปดาห์แล้วเด็กยังไม่กลับหัวเนี่ย โอกาสที่เด็กจะกลับหัวบอกเลยนะคะว่า น้อยมากไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถามว่าเคยเจอไหมเคยเจอนะ ในกรณีที่คุณแม่ท้องใหญ่มากๆ หมายถึงว่าท้องค่อนข้างหลวมอ่ะ เด็กมีการเปลี่ยนท่าจนถึงวันคลอดเลยก็มีนะคะ แต่ว่าในคนทั่วๆไปที่ท้องแบบพอดีพอดีอะค่ะ พออายุครรภ์ที่ สามสิบห้า หรือ สามสิบหก สัปดาห์เนี่ย ขนาดเด็กจะค่อนข้างแน่นกับมดลูกละ เพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวของเขาจะเป็นการเคลื่อนแบบหมุนซ้ายหมุนขวา จะไม่สามารถพลิกเปลี่ยนท่าได้นะคะ แต่ในอายุครรภ์ที่ สามสิบสอง สัปดาห์ก็ถือว่ายังมีลุ้นนะคะ สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สัปดาห์ถือว่ายังมีลุ้นนะคะ สามารถลุ้นได้ค่ะ แล้วรอดูที่ สามสิบหก สัปดาห์ว่าเด็กกลับหัวหรือเปล่าก็แล้วกันนะคะ